พี่หนิงอันนี้แฟนคลับถามมา น่าจะสนใจอยู่เผลอๆจองไปแล้วด้วยมั้ง Suzuki Fronx 2025 เนี่ยกำลังจะเปิดตัวเปิดรับจองด้วย เขาถามมาว่าสมมุติว่ามันพังเนี่ย พี่ว่าค่าซ่อมอ้วกไหม
Suzuki Fronx 2025 ถ้าต้องซ่อมบำรุง คาดว่าจะซ่อมจุกจิกมากไหมครับ ก็มันไม่พังหรอกช่วงแรกๆอ่ะ อันนี้พูดถึงในการพังก่อนละกัน ถ้าพังนะ ต้องพูดว่ามันเป็นเครื่องยนต์บล็อกแบบเดียวกับตัวของ Suzuki Swift แล้วก็ความจริงมันเป็นบล็อก 1,500 ต้อง
Ertiga
ไปมองที่ Ertiga แต่ว่าหัวฉีดอ่ะเขาปรับเป็น Dual Jet Ertiga ยังไม่หัวฉีดไม่น่าหัวฉีด Dual Jet นะถ้าจำไม่ผิด
ถ้า Ertiga นี่ประสบการณ์เลย ไม่เคยพัง
อืม
ออกทุกอาทิตย์
อืม
ผมไปถ่ายเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อืม
เดี๋ยวชลบุรีมั่งเชียงใหม่มั่งพิษณุโลกมั่ง
อืม อืม อืม
ไม่เคยพัง ไม่เคยมีปัญหาเลย 2-3 ปีแล้ว
อืมน่าสิพี่ก็คิดว่าแบบโหถ้าขั้นพังแต่เหมือนเราเคยพูดกันนะว่าถ้าพังอ่ะซูซูกิอ่ะอะไรรถเป็นรถที่มีอะไหล่ถูกมีอะไหล่ถูกหาซื้อง่ายแล้วก็จัดการได้ง่ายครับบางอะไหล่บาง part น่าจะร่วมกับโตโยต้าได้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นของ
อืม
Fronx มันจะมี part ร่วมมากแค่ไหนแต่พี่คิดว่าบางอย่างบางจุดอ่ะมันคือ Swift ยกสูงคือมิติรถอ่ะมันก็คือ Swift ยกสูงนั่นแหละโดยรวมๆเหมือนเราเคยพูดสรุปข้อมูลนี้ไปแล้วไปลองไปไล่ดูนะว่าแบบมันไม่ได้ใหญ่มากตัวรถมันไม่ได้ใหญ่กว่า มันเล็กกว่าซูซูกิเอ้ยมันเล็กๆกว่า Toyota Yaris Cross ด้วยซ้ำไป
อื
เพราะฉะนั้นค่อนข้างเล็กอยู่ใน
ม
B segment SUV แน่นอนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการซ่อมอ่ะถามว่ามันอะไรจะแพงไหมค่า maintenance แพงไหมเพราะว่าเราดู pair ได้อะ compare เทียบกันได้ระหว่าง ทั้งตัว Suzuki Swift แล้วก็
อ่า
XL7 เทียบกันนะอย่างแรกเลยพี่ให้ดูเรื่องของราคาก่อนแล้วกันถ้าเป็นราคาของน้ำมันเครื่องของตัว Suzuki อ่ะประมาณ3ลิตร5ดูตัว XL ดีกว่า3ลิตรครึ่งพี่ว่าตัวนั้นก็น่าใช้3ลิตรครึ่งเหมือนกันเพราะมันเครื่องไม่ต่างกันเครื่อง
เพราะมันเครื่องตัวเดียวกัน
1,500 ก็น่าใช้3ลิตรครึ่งน้ำมันเกรดคือ 0W ถึง 0W20 แล้วแต่ราคา 1,050 บาท
โอ้สบายเป๋า
ใช่ไหม3ลิตรกว่า
สบายกระเป๋า
มีค่าเปลี่ยนแหวนรอง21บาทค่าไส้กรอง186บาท
ราคาน่ารักจัด
อันนี้คือราคามาตรฐานแบบจากโชว์รูมศูนย์ของ
อ่า
ซูซูกิด้วยนะ น้ำหล่อเย็น450
ก็เรียกว่า service ตามระยะ service อันนี้หายห่วงเลยอะ
สายพานแอร์381บาท รวมค่าแรงเช็คระยะครั้งแรกประมาณเนี่ยรวมค่าแรงไปอีก 1,000 กว่าบาทค่าของ 2,000 ค่า
3,500
3,500 3 ปี 2 ปีแรก
2 ปี กับ4 ปี
คือเขาจะเปลี่ยนหมดเลยเป็นพวกไส้กรองเปลี่ยนหัวเทียนอย่างที่บอกหัวเทียนอ่ะ4ตัว
อืม
ที่ตอนนั้นเราคุยกันตัว80อ่ะเนี่ยของศูนย์อ่ะ4ตัว440
โคตรถูก
แล้วก็น้ำมันเกียร์ แหวนรองโบลต์น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำหล่อเย็นสายพานหน้าเครื่องไฮบริดนี่ ที่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันไฮบริดของ XL7 ซึ่ง XL7 ก็เป็น mild hybrid เหมือนกัน ก็จะมีเรื่องของสายพานหน้าเครื่อง
แต่ดูราคาอะไรอ่ะ ผมยังไม่เห็นข้าม1,500เลย
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้น confirm ให้ก่อนเลยแล้วกัน Suzuki Fronx ค่าอะไหล่ไม่แพงครับ อันนี้พูดจากใจเลยนะ พอเราไปมอง XL7 หรือว่า Ertiga ที่มันเป็นเวอร์ชันไฮบริดอะที่มันเป็นไฮบริด mild hybrid เหมือนกันอะ
อ่า
มันมีแค่ค่าสายพานหน้าเครื่องที่โผล่เข้ามา ในการ maintenance อะเพิ่มแค่ประมาณ1,000กว่าบาท
1,400เมื่อกี้
แล้วจะพูดว่า mild hybrid อะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบตเตอรี่ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องตัวอินเวอร์เตอร์ มันจะมีแค่เหมือน generator คอยหมุนช่วงสตาร์ทออกตัว ไอการสตาร์ทออกตัวที่ทำให้ไม่ต้องใช้พละกำลังของเครื่องยนต์เยอะอะมันทำให้เครื่องยนต์ไม่จำเป็นต้องแบบเค้นแรงช่วงนั้นทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นออกตัวได้ไวขึ้น แค่นั้นเอง
อืม
นี่คือหลักการมันคิดง่ายๆทำง่ายๆ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดี นี่คือ Mild Hybrid ก็ปรากฏว่าค่าแรงก็เพิ่มมาแค่นั้น
ค่าแรงพันกว่าบาท
แล้วก็ถ้าเป็นหัวฉีด Dual Jet ของ Swift ก็จะมีราคาหน่อย ก็ไม่ถึงหมื่น ตัวหนึ่งพี่จำไม่ได้
อืม
4,000 หรือเปล่าหรือ4-5,000 หัวฉีดของ Dual Jet นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้อในเวอร์ชันนั้นอะ body ตัวถังทั้งหมด ถ้าในเนี้ยไส้กรองหัวเทียนมีเหมือนกันหมดเท่ากันไอ้เรื่องของซ่อม body part ก็ว่ากันไปเป็นอะไร
อันนั้นว่ากันไป
ว่ากันไปแต่ละคันแต่ละคัน ก็ไม่ค่อยหนีกันมากหรอกยิ่งถ้าไปซ่อมแบบตัวถังมันก็ซ่อมอู่ทั่วไปหรืออะไรเงี้ยได้หมดอะเรื่อง
อืม
part กระจกบางทีอาจจะใช้ร่วมกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นมาดูเรื่องของเครื่องยนต์เพราะเครื่องยนต์มันก็ร่วมกับ Swift อะมันทำให้เราก็พอรู้ว่าค่าซ่อมมัน Swift มันไม่ได้แพง ไม่ได้เสียง่าย หัวฉีด Dual Jet ราคาเท่าไหร่ Mild Hybrid มีสายพานหน้า Mild Hybrid มีอินเวอร์เตอร์มี อะไรโผล่ขึ้นมา ก็ไม่ได้แพงอะที่เขาซ่อมกันอะสรุปแล้ว มั่นใจได้เลยครับ Suzuki Fronx ซ่อมไม่แพง เทียบการ maintenance มาเผื่อถูกกว่าไฮบริดด้วยซ้ำไปต้องอันนี้ต้องยอมรับเลยนะ ถูกกว่าไฮบริดที่เป็น Nissan Kicks ถูกกว่าเป็นไฮบริดที่เป็น Toyota Yaris Ativ
อืม
ด้วยความที่แบตก็เล็กกว่าแค่แบบไม่ต้องมองมูลค่าแบตนี่เผื่อไม่ต้องมีการเคลมเลย คือ lifetime ไปเลย
อืม
ด้วยความที่มันเล็กใช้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 ไม่จำเป็นต้องสนใจ มันมียังติดยังทำงานได้ระบบค่อยทำแล้วถ้าเปลี่ยนจริง ๆ กับไอตัวที่ทำให้เป็นไฮบริดมาไฮบริดขึ้นมาที่เครื่องยนต์นะมันก็ซ่อมถูกมันก็หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองอ่ะนี่ประมาณเนี้ยสำหรับ Suzuki Fronx ว่าจะซ่อมแพงไหม พอเราเห็นกลางค่าเดี๋ยวเราให้ดูหมดเลยนะ ทั้ง XL7 Hybrid แล้วก็ Swift เดี๋ยวแคปให้ดูว่าราคามันอะไรเท่าไหร่ยังไงมั่ง พิจารณาดูนะครับว่า Fronx ราคาซ่อมจะแพงไหม แต่สำหรับผมฟันธงให้ไม่แพงแน่นอน
ถูกใจจัดได้เลยครับ